Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันนะ แล้วก็วันนี้ตลาดก็ยังแดงอยู่นะครับ คือแดงแบบมากๆทุกตัวเลย แต่วันนี้วันที่ สิบสาม แล้วนะครับ แต่ก็เป็นวันที่ สิบสอง ของฝั่งอเมริกาเนาะ ซึ่งนะครับก็เป็นวันตัดสินคดีของ Do Kwon นะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่ทุกคนเนี่ยกำลังพูดถึงแล้วก็ร้อนแรงอย่างมากผลของคดีนี้ออกมาแล้วผมเชื่อเลยว่าใครหลายคนที่คงจะรอข่าวนี้อยู่ แล้วมันจะเป็นยังไงบทสรุปมันออกมาแบบไหน ซึ่งผมก็ได้รวบรวมมาแล้วจากหลายๆสำนักข่าว แล้วก็เอามารวมกันนะครับ แล้วก็สรุปในคลิปนี้กันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าผลออกมาเป็นยังไงเนาะสำหรับใครที่ถือ Luna Classic อยู่ ถือ Luna สองจุดศูนย์ อยู่ ต่อจากนี้จะเอายังไงอนาคตของสองตัวนี้จะเป็นเช่นไร เราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับซึ่งก่อนที่จะไปนะครับก็ขออัปเดตราคาของตัว Ustc นะตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า นะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ ลบ สี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตัว Luna Classic เองเนี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ตัวนะครับ แล้วก็หนึ่งนะ อันนี้ก็ลบมาที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่จริงแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่มีข่าวออกมานะครับ เจ้า Luna Classic กับตัว Ustc เนี่ยก็บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้มีการเทขายลง แล้วก็มีคนมาเทขายลงก็เป็นปกติครับ เป็นการทำกำไรเนาะและตัว Luna สองจุดศูนย์ นี้ครับ ก็ลบลงมาที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวที่เกี่ยวกับคดีที่ออกมาวันนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ข้อตกลงของตัว Terraform Labs หรือว่าตัว Terra Money แล้วก็ตัว Do Kwon เนาะ เขาก็ข้อตกลงยินยอมที่จะยุติคดีในส่วนของตัว Terra Money แล้วก็ Do Kwon เนาะ ได้รับการเผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และดูเหมือนว่าจะเป็นการยอมจำนนโดยสมบูรณ์นะครับโดยสรุปนะครับ กลต.นะครับ ก็ชนะคดีไปเนาะ แล้วก็ ที เอฟ แอล เนี่ยตกลงที่จะเลิกกิจการสินทรัพย์ และก็การปิดกิจการโดยมีแผนจะครบกำหนดภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะ อันนี้ก็คือรายละเอียดนะ แต่ว่าผมได้สรุปมาให้แล้วนะ ผมจะไม่อ่านเอกสารที่ทางศาลหรือว่าทางรายละเอียดที่มันเอาออกมานะ เดี๋ยวจะสรุปให้เลย โดยในส่วนของ Terraform Labs นะครับ ตกลงที่จะจ่ายค่าปรับ สี่จุดสี่เจ็ด พันล้านดอลลาร์ให้กับ เอส อี ซี หลังจากในส่วนของคดีการล่มสลายเนาะ และก็ค่าชดเชยทั้งหมดรวมถึงค่าปรับนะครับประมาณ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์ แล้วก็ค่าปรับทางแพ่งที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แล้วก็ดอกเบี้ยก่อนการตัดสินอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ และก็สำหรับตัว Do Kwon เขาก็มีความรับผิดชอบต่อค่าปรับที่มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ และก็ดอกเบี้ยก่อนการตัดสินประมาณ สิบสี่จุดสาม ล้านดอลลาร์ ตามแผนชำระหนี้นะ ซึ่งข้อตกลงดังกล่าวมันก็มาจากคณะลูกขุนแล้วก็มาจากคำตัดสินของศาลนะ หลังพบว่าตัว Terraform Labs แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งนะ ต้องรับผิดชอบต่อการล่มสลายของระบบนิเวศ Terra ซึ่ง ทำให้มีสินทรัพย์ของนักลงทุนสูญหายไปประมาณ สี่สิบ พันล้านดอลลาร์นี่เองครับ และก็ข้อตกลงนั้นนะครับยังรวมถึง การสั่งห้ามให้ Do Kwon แล้วก็ตัว Terraform Labs เนี่ยไม่ให้ซื้อหรือขายหลักทรัพย์สินทรัพย์คริปโตทั้งหมดด้วยนะ ซึ่งข้อตกลงดังกล่าวนะครับจะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้พิพากษานิวยอร์กที่ดูแลคดีนี้เนาะแล้วก็ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยยังห้าม Do Kwon แล้วก็ Terraform Labs อย่างถาวรนะจากการซื้อขายแล้วก็ขายสินทรัพย์ตัวคริปโตด้วยนะครับ ซึ่งนะครับสำหรับตัว Do Kwon สามสิบ วันนะให้มีการจ่ายประมาณ สองร้อยสี่จุดสาม ล้านดอลลาร์นะให้ ที เอฟ แอล เนาะอันนี้มันรวมถึงโทเค็นตัว พี วาย ที เอช อะไรพวกนี้ด้วยคือจะถูกห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่แล้วก็คณะกรรมการของบริษัทอย่างถาวรไปเลยนะคือห้ามมาเกี่ยวข้องเลยแล้วก็ห้ามไม่ให้มีส่วนร่วมนะครับกับหลักทรัพย์หรือว่าสินทรัพย์คริปโตทั้งตัว Luna แล้วก็ Luna สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ซึ่งทาง ที เอฟ แอล ก็จะยุบแล้วก็เผาเงินที่ยังไม่ได้ลงทุนในส่วนของ Luna ทั้งหมดนะออกจากกระเป๋าเงินของพวกเขาที่มันอยู่ในคลังที่มันอยู่ในไม่ไม่ได้ส่วนเอามาลงทุนก่อนหน้านี้นะครับที่มันเก็บไว้นี่แหละคือต้องเผาให้หมดไม่ว่าจะเป็นตัวเหรียญไหนก็แล้วแต่นะแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวคุณเอเว่นนะครับเขาก็จะเป็นคนมาให้รายละเอียดเองว่าจะเผายังไงจะเริ่มตอนไหนอะไรยังไงแล้วก็จะมีกำหนดเวลายังไงเดี๋ยวเขาจะมาให้รายงานอีกทีแต่ตอนนี้เขาได้เอาคำสั่งศาลแล้วก็การสรุปของตัวทีมงานของเขาของ ที เอฟ แอล เนี่ยมาเปิดเผยคร่าวๆนะแล้วก็คุณเอเว่นเนี่ยเขาจะโพสต์ข้อเสนอของชุมชนในไม่ช้าเพื่อเผาตัว ที เอฟ แอล เอส ตัว Luna นะครับที่ยังไม่ลงทุนทั้งหมดสิ่งใดก็ตามนะที่ยังคงอยู่ในกระเป๋าจะถูกเผาโดยตัว ที เอฟ แอล แบบเกลี้ยงเลยนะครับทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญสำหรับคนที่มีตัว Luna สองจุดศูนย์ นะครับอันนี้ Luna สองจุดศูนย์ จะเป็นยังไงเนาะผมเชื่อเลยครับว่าหลังจากนี้ที่จะมีการเผาตัวสินทรัพย์ทั้งหมดที่มันอยู่ในกระเป๋าเขาที่ยังไม่ลงทุนรวมถึงตัวที่เขาครอบครองเอาไว้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าตัว Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยจะมีการปั๊มครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับรอบหนึ่งนะครับแล้วก่อนที่จะล้มลงมาเหมือนกับตัว Luna Classic คือจะมีการปั๊มขึ้นไปเหมือนที่เราเห็น Luna Classic อะตอนที่มันเข้ามาแรกๆถูกไหมครับอ่าแล้วก็ dump ลงมาอันนั้นมันจะมีลักษณะเดียวกันนะซึ่งตอนนี้ Luna สองจุดศูนย์ จะเป็นยังไงเขาบอกว่าถูกสั่งห้ามให้เข้ามาเกี่ยวกับตัวคริปโตถูกไหมห้ามซื้อห้ามขายแล้วก็ห้ามเป็น ซี อี โอ ห้ามเป็นคณะกรรมการตัว ที เอฟ แอล ตัว Do Kwon เนี่ยก็คือจะไม่เป็นแล้วซึ่งเขามีแผนที่นะครับจะให้ชุมชนเข้ามาครอบครองห่วงโซ่ของตัว Luna สองจุดศูนย์ แล้วก็ทีมพัฒนาประมาณหลายๆทีมคนที่สนใจให้เข้าไปทำกิจการแทนหรือว่าครอบครองห่วงโซ่นั้นนะครับเหมือนกับที่ Luna Classic เป็นในส่วนของชุมชน Luna Classic ที่มี Developer มีชุมชนมีการโหวตแล้วก็เป็นแบบ Decentralized คือการกระจายอำนาจแบบนั้นเขาต้องการที่จะเลียนแบบให้เหมือน Luna Classic เพื่อที่จะได้อยู่รอดครับซึ่งสิ่งนี้เองครับก็ได้ออกมาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนักลงทุนจำนวนมากเขาบอกว่านี่เป็นการฆ่านักลงทุนรอบที่สองซึ่งรอบแรกนะครับเขาก็ ได้ล้มละลายจากตัว Terra มาแล้วนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวนี้มันจะไปได้ซึ่งหลายๆคนเขาก็เชื่อแบบนั้นครับแต่ก็มีหลายคนที่ไม่เชื่อแล้วก็มาลงทุนในส่วนของ Luna Classic แต่ตอนนี้การที่จะเผาเงินลงทุนทั้งหมดแทนที่จะเอามาทำการ depeg นะครับหรือว่าปักหลักแล้วก็ส่งตัว Ustc นะครับขึ้นไปที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์ก่อนที่จะมีคดีเกิดขึ้นตอนนั้นมีข้อเสนอขึ้นมาแต่ก็ไม่ผ่านตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคนที่ลงทุนในส่วนของ Luna สองจุดศูนย์ กลับกลายเป็นว่าถูกฆ่ารอบที่สองซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับนักลงทุนไปอย่างมากซึ่งการที่เขาทำแบบนั้นนะครับเพื่อที่จะยังคงให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันยังคงทำงานต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่แล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่มีตัว Terra สองจุดศูนย์แล้วแต่ก็อยากให้ชุมชนเนี่ยดำเนินตัวนี้ต่อไปซึ่งก็ไม่รู้ครับว่าจะมีใครเข้ามาจัดการไหมถ้าเกิดมีคนเข้ามาจัดการเงินทุนจะมาจากไหนในเมื่อทำการเผาไปทั้งหมดแล้วอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะซึ่งอันนี้เขาก็ไม่ได้ให้คำตอบทั้งหมดเนาะว่ามันจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าศาลเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เปิดเผยมากกว่านี้นะครับจนกว่าศาลจะมีคำสั่งให้สามารถเปิดเผยข้อมูลเอ่อมันออกมาได้มากกว่านี้ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะออกมาเปิดเผยข้อมูลในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากศาลให้สามารถพูดได้แล้วนะอันนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าหลังจากนี้ตัว Luna สองจุดศูนย์ จะเป็นยังไงจะมาเป็นชุมชนที่เป็น Decentralized กระจายอำนาจแบบ Luna Classic ไหมหรือนะครับจะรับข้อเสนอของ Luna Classic ที่ว่าเคอยากรอดใช่ไหมให้มารวมกับตัว Luna Classic แต่คุณต้องเข้ามาด้วยความสะอาดนะครับเข้ามาด้วยความจริงใจพร้อมที่จะปรับปรุงตัวแล้วก็เชื่อมั่นในชุมชนแล้วก็สร้างเหรียญ Luna Classic ขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นการร่วมมือเนาะหรือว่าเขาจะเปิดตัวชุมชนของเขาเองแล้วก็ดำเนินการต่อไปอันนี้ก็ต้องมานั่งจับตากันดูนะแต่ไม่ว่าในกรณีไหนครับเชื่อว่าในส่วนของตัว Luna Classic เนี่ยน่าจะดึงดูดเม็ดเงินจากนักลงทุนมาได้หลังจากนี้เนาะเพราะว่าเขารอข่าวนี้มานานแล้วเพราะหลายๆคนก็คงที่จะรู้อยู่นะครับว่าตัว Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยกำลังจะแพ้แล้วมีนักลงทุนที่เป็นระดับมหาเศรษฐีเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตัว Luna สองจุดศูนย์ แพ้เนี่ยเม็ดเงินจากนักลงทุน Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยจะไหลเข้ามาที่ Luna Classic ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมได้รายงานข่าวไปเมื่อประมาณเดือนสองเดือนก่อนนี้ถึงครับว่าทำไมเขาถึงทำการเชื่อมตัว ไอ บี ซี ทำไมเขาถึงเริ่มมีการสลับในส่วนของตัว Luna Classic กับตัว Luna สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัว Ustc เข้ากับตัว Luna สองจุดศูนย์ เอาไว้สำหรับตัว Terra เพื่อที่จะให้นักลงทุนหรือว่าวาฬเหล่านั้นสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญกลับมาได้แบบง่ายๆนะผ่านในส่วนของตัว Cross Chain หรือว่า Cosmos แล้วก็ ไอ บี ซี เนี่ยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแผนที่เขาวางไว้นะก็ไม่พลาดจากที่คาดเอาไว้นะเรื่องหลังจากนี้นะครับจากนักวิเคราะห์เขาบอกว่า Luna สองจุดศูนย์ มันจะล้มลงไปและตัว Luna Classic เนี่ยมันจะพังงาดแล้วก็มีความผันผวนอย่างมากแล้วก็อาจจะเติบโตแบบผิดหูผิดตาเราก็ต้องมารอดูครับว่าเรื่องนั้นมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือเปล่าซึ่งก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นจริงครับแล้วก็อยากให้คนที่ลงทุนในส่วนของ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยก็สามารถที่จะไปรอดได้ด้วยหลังจากนี้ ขอให้มันมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าคดีเนี่ยมันจบไปแล้วถูกไหมครับซึ่งตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการสละสิทธิ์ในการอุทธรณ์คดีไปแล้วก็คือมันจบแค่นั้นถูกไหมแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณเอแวนเนี่ยเขาจะออกมาเปิดเผยแผนงานหลังจากนี้ต่อไปยังไงสำหรับตัว Luna สองจุดศูนย์ นะก็ขอให้ทุกอย่างออกมาเป็นผลดีสำหรับทั้งสองฝ่ายแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ชอบบล็อกเชนเหมือนกันนะก็ขอให้มันสามารถที่จะไปได้ด้วยดีเนาะก็ถือว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ถูกไหมครับแต่หลังจากนี้นะครับชุมชนของ Luna Classic เนี่ยจะยินดีต้อนรับนักพัฒนาและก็นักลงทุนของตัว Luna สองจุดศูนย์ กลับเข้ามาไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้โหโดนดูถูกเยอะมากถึงแม้ว่าตอนนี้คดีออกมาเนี่ยเขาก็ยังถูกนักลงทุนของ Luna สองจุดศูนย์ หรือว่า Developer ของ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยแซะอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับคุณชุมก็บอกว่าโอเคนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะกลับเข้ามาก็เลิกที่จะทำการพูดจาไม่ดีได้แล้วนะครับก็กลับเข้ามาด้วยมือที่สะอาดล้างมือเช็ดมือให้มันแห้งแล้วกลับเข้ามาพร้อมที่พัฒนาห่วงโซ่ไปด้วยกันเพื่อให้มันเติบโตกลับไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ให้ได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ชุมชนของ Luna Classic เสนอไปให้กับตัว Luna สองจุดศูนย์ นะก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นนะก็ขอให้ราคาของ Luna Classic เนี่ยสามารถกลับมาได้ไวผมเชื่อว่าน่าจะมีการกระโดดครั้งใหญ่ๆภายในไม่กี่เดือนหลังจากนี้หรืออาจจะเป็นปลายปีนี้ก็ได้สำหรับตัว Luna Classic นะครับ ที่จริงแล้วนะครับเอกสารมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลายหน้ามากเลยแต่ผมก็ได้อ่านสรุปสรุปมาเพื่อทำให้มันเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นอันนี้ถ้าเกิดว่ามันสั้นไปหรือว่าตกหล่นตรงไหนหรือว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ